ตอนนี้นะครับเชฟพลอยู่ที่ร้าน Big Camera สาขาที่ไหนนะครับ
ใช่ไหม มาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมินะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการอาจจะทำเกี่ยวกับยูทูบเบอร์อุปกรณ์ทำไลฟ์สดนะครับก็คือมาติดต่ออุปกรณ์ทางสาขาเราได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะครับผมและให้คำแนะนำในการทำคลิปด้วยนะครับ
เชฟพลเนี่ยนะครับ ซื้อกล้องไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง ไม่พอนะครับ ตอนนี้ ซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแคนนอนนะครับ ช่องของเชฟพลคือเชฟพลสายแดกนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าร้านนี้นะครับ พี่โค้ดเนี่ย แกเป็นคนมีความรู้ด้านกล้องนะครับ แกจะสอนวิธีใช้เลยแล้วก็วิธี เลือกกล้องไปถ่ายทำนะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ ตามกำลังเงินเรานะครับ มีอะไรเนี่ยมาปรึกษาพี่โค้ดได้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่
อยู่ที่โฮมโปรกิ่งแก้วนะครับหรือว่ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมินะครับอย่าลืมมาแนะนำอย่าลืมแวะมานะครับผม
ยูทูบเบอร์นะครับ ดังๆเนี่ยมาที่นี่กันทั้งนั้นนะครับ มาซื้อกล้องนะครับ พี่โค้ดแนะนำให้นะครับ
ครับ
ยังไงผมฝากร้านด้วยนะครับ
ครับ
Big Camera
ครับมาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมินะครับแล้วพบกันนะครับขอบคุณมากครับ
เยี่ยม